ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับ
จังหวัดร้อยเอ็ด รัฐมนตรีวราวุธนำทีมพม.ส่งมอบกายอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการในจังหวัดร้อยเอ็ด บ่ายวันที่ 3 สิงหาคม 2568 ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการ อาทิ รถเข็นนั่ง รถสามล้อมือโยก และไม้เท้าขาว ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยมีนายอนุชาสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุรักษ์จุรีมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุกูลปิดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชายาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตลอดจนภาคีเครือข่ายด้านคนพิการ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วม พร้อมส่งมอบถุงยังชีพ 400 ชุด จากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยนางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และมอบเงินสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งอีก 74 ราย นายวราวุธศิลปอาชากล่าวว่า โครงการนี้เป็นหนึ่งใน 10 โครงการสำคัญของรัฐบาล เพื่อเทิดพระเกียรติและสนับสนุนคนพิการที่มีรายได้น้อย ให้ได้รับกายอุปกรณ์ตามความเหมาะสม โดยตั้งเป้าส่งมอบให้ครบ 72,000 ชุด ภายในเดือนกันยายน 2568 เพื่อให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตประจำวัน และเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมได้อย่างเท่าเทียม พร้อมผลักดันการจ้างงานคนพิการตามศักยภาพ โดยไม่ยึดติดกับความพิการ แต่ให้โอกาสตามความสามารถ เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ 1 สิงหาคม 2568 พบว่า ภาคเอกชนมีสถานประกอบการ 14,912 แห่ง จ้างงานคนพิการแล้ว 67,176 คน จากเป้าหมาย 70,000 คน คิดเป็นร้อยละ 95.97 ส่วนหน่วยงานภาครัฐ 535 แห่ง จ้างงานเพียง 5,495 คน จากเป้าหมาย 18,887 คน คิดเป็นร้อยละ 20.09 จึงขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้คนพิการเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง